สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกับข้าวแบบบ้านๆง่าย ๆนะคะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า ผัดหน่อไม้ใส่เนื้อของเราก็เสร็จแล้วค่ะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ จะนำไปทานคู่กับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ เมนูกับข้าวง่ายๆบ้านๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ